สวัสดีครับ Sarawut Turf Care นะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังให้น้ำหญ้าสปริงเกอร์อยู่นะครับ ซึ่งสปริงเกอร์ที่ผมใช้ก็เป็นแบบมินิสปริงเกอร์นะครับ ซึ่งการติดตั้งมินิสปริงเกอร์ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนปั๊มนะครับ แล้วก็การติดตั้งก็ง่าย ซึ่งผมก็ ทำคลิปไว้เมื่อคลิปที่แล้วแล้วนะครับ สำหรับมินิสปริงเกอร์ที่ผมติดตั้งไว้นะครับ3จุดนี้ก็ทำงานได้ปกตินะครับ เพราะรัศมี ครอบคลุมพื้นที่ได้ทั้งหมดนะครับ เป็นพื้นที่แคบๆนะครับ แต่ปัญหาคือที่หน้าบ้านผม 4 จุดนี้นะครับ หัวสปริงเกอร์ 2 หัวจุดนู้นนะครับ ที่รดน้ำแปลงหญ้าอยู่นะครับ มันไม่ cover พื้นที่ทั้งหมดนะครับ มันจะมีเหลือขาดอยู่อีกนิดนึง ซึ่งผมก็ต้องทำการย้ายตำแหน่งหัวบ่อยๆนะครับ เพื่อทำให้หญ้าสนามได้รับน้ำอย่างเต็มที่นะครับ ถ้าหากผมจะติดตั้งสปริงเกอร์เพิ่มอีก 2 จุดนะครับ แรงดันก็อาจจะตกได้นะครับ เพื่อนๆครับ โครงการก็ได้ติดตั้ง ท่อไว้ที่ข้างบ้านของผมจุดนี้นะครับ ผมได้ทำการติดตั้งก๊อกสนามและใช้ข้อต่อสวมเร็วมาประกอบนะครับ ไว้สำหรับใช้งานข้างบ้านนะครับ ผมคิดว่าผมจะ DIY ท่อ PVC 4 หุนนะครับ ให้สามารถติดตั้งหัวสปริงเกอร์ที่มีรัศมีทำการได้ไกลกว่านี้นะครับ และจะใช้ชุดข้อต่อสวมเร็วที่ปลายท่อตัวนี้นะครับ ไปประกอบ เปิดน้ำให้น้ำ สนามหญ้าด้วยการเปิดจากก๊อกจุดนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มต่อท่อกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานดัดแปลงท่อ PVC 4 หุนสำหรับติดตั้งหัวสปริงเกอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหางปลาไหลนะครับ หางปลาไหลเกลียวนอกนะครับ4หุน ผมก็นำมาประกอบกับข้อต่อเกลียวใน4หุนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดสวมเร็วนะครับ ติดประกอบกับหางปลาไหลอีกทีนะครับ ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็น3ทางนะครับ3ทางเกลียวในนะครับ ต่อกับ ข้อต่อเกลียวนอกนะครับ จุดนี้ก็ต้องทากาวเชื่อมไว้นะครับ สามารถถอดได้นะครับ จุดนี้ครับ ต่อมาขึ้นมาจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อต่อเกลียวนอกนะครับ สามารถประกอบเข้ากับหัวสปริงเกอร์ที่เป็น เกลียวใน4หุนได้เลยนะครับ แต่มีหัวสปริงเกอร์บางรุ่นนะครับ ข้อต่อนะครับเป็นข้อต่อเกลียวนอกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหัว Impact หัวนี้นะครับ ข้อต่อเป็นข้อต่อเกลียวนอก ผมจึงต้องดัดแปลงท่อตัวนี้ขึ้นมาอีก 1 ตัวนะครับ เพื่อที่จะได้เข้ามาสวมกับข้อต่อเกลียวนอกตัวนี้ได้ อีกทีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไป test ระบบกันเลยนะครับ ว่าจะ work หรือไม่ work นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับงาน DIY ชุดให้น้ำสปริงเกอร์แบบง่ายๆตัวนี้นะครับ หากว่ามีคนอยู่บ้านนะครับ การให้น้ำจากระบบสปริงเกอร์งานตัวนี้นะครับ ก็จะทำได้ง่ายนะครับ เพราะว่าแค่เปิดก๊อกแล้วก็ ย้ายตำแหน่งไปได้เรื่อยๆนะครับ และที่สำคัญคือรัศมีการให้น้ำนะครับ ไปได้ไกลมากเลยนะครับ ถ้าหากน้ำแรงเกินเราก็สามารถหรี่ก๊อกได้นะครับ สามารถติดหัวสปริงเกอร์ได้หลายแบบนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้ว มีข้อคิดเห็นประการใดก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมใต้คลิปได้นะครับว่า ข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไร ผมจะได้นำไปปรับปรุงนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในการดูแลสนามหญ้าให้สวยงามนะครับ Sarawut Turf Care นักดูแลสนามหญ้าครับ